สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแป้งฟักทองกันนะคะ วิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ ขอเชิญติดตามได้เลยนะคะ ตอนแรกนะคะ เราก็นำฟักทองนะคะ มาปอกเปลือก แล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กแบบนี้นะคะ เพื่อสะดวกในการที่จะทำให้ละเอียดเพื่อและเอาไปตากค่ะ จากนั้นเราก็มาสไลด์ให้เป็นชิ้นเล็กนะคะ เพื่อจะได้ให้แห้งง่าย ถ้ามีเครื่องสไลด์แบบนี้ก็สะดวกค่ะ อันนี้คือฟักทองที่เราสไลด์แล้วนะคะ เราก็จะได้ออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปแบ่งไปตากแดดแล้วก็เอาไปอบนะคะ อันนี้ก็คือฟักทองที่เราสไลด์เราก็แบ่งมาตากแดดนะคะ ช่วงนี้แดดกำลังแรงเลยค่ะ วันนี้ตากแดดดีนะคะ เลยเอามาตากแดดนะคะ ตากประมาณ สามถึงห้า วันนะคะ ให้เขาแห้งแล้วก็กรอบจนสามารถเอาไปปั่นได้ ให้แห้งสนิทเลยนะคะ จะได้ไม่ขึ้นรา หรือว่าถ้าท่านไม่มีแดดก็สามารถใช้เครื่องอบได้นะคะ หรือเราจะใช้วิธีอบก็ได้นะคะ โดยใช้อุณหภูมิของที่บ้านฉันนี่ก็ต่ำสุดก็คือร้อยองศานะคะ ปรับไป ยี่สิบ นาทีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ใส่ไว้ในถาดนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็เรียงแล้วก็ให้เสมอกันนะคะ เกลี่ยให้บางๆนะคะ เพื่อจะได้สุกทั่วๆ เราก็จะใช้อุณหภูมินะคะ ร้อยองศานะคะ เอาต่ำสุดค่ะ ทั้งบนและล่าง เสร็จแล้วเราก็จะปรับไว้ที่สิบ ยี่สิบ นาทีนะคะ เราก็จะคอยมากลับดูนะคะ ยี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็จะออกมาเป็นสีเหลืองๆนะคะ เริ่มจะเกรียมแล้ว เราก็ต้องกลับก่อนนะคะกลับให้ทั่วๆนะคะ แล้วเดี๋ยวก็อบอีก ยี่สิบ นาทีค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านเวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราจะมาดูกันว่า ฟักทองที่เราอบแล้วเป็นยังไงค่ะ ก็เตรียม ดูลักษณะ ใช้ได้นะคะ ก็กรอบดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปบด รอปล่อยให้เย็นอีกนิดนึงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปั่น ฟักทองที่เราตากแห้งกันเลยนะคะ ไม่ละเอียดไม่หยุดนะคะ เราปั่นได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมากรองกัน จะเห็นว่าแป้งที่เรากรองแล้วจะละเอียดมากเลย ซึ่งเราสามารถเอาไปทำเบเกอรี่ หรือเอาไปชงดื่ม บำรุงร่างกายได้นะคะ ส่วนแป้งที่แป้งฟักทองที่ยังไม่ละเอียด เดี๋ยวเราจะไปปั่นต่อนะคะ แล้วก็จะมากรองแบบนี้จนกว่าจะหมดนะคะ หรือถ้าเหลือเศษมากๆ เราก็สามารถเอาไปทำขนม ฟักทองได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้แป้งฟักทองแบบนี้นะคะ เอาไปทำขนมหรือว่าเราเอาไปชงเป็นเครื่องดื่มบำรุงร่างกายได้ค่ะ